First, I asked Tommy Schaefer to help me find somebody to kill my mom for $50,000, and he said no. After that, I got this whole new savage idea in my head that I wanted to kill her in a hotel room.
อีก 7 วันต่อมาเธอก็ทำมันสำเร็จ ตำรวจอินโดนีเซียพบศพหญิงสาวสูงอายุถูกแยกชิ้นส่วนอยู่ในกระเป๋าเดินทาง เพราะอะไรเธอถึงต้องฆ่าแม่ของตัวเอง เฮเธอร์ เกิดในปี 1995 พ่อชื่อเจมส์แม็ก ทำงานเป็นนักดนตรีและนักแต่งเพลงแจ๊สชื่อดัง แม่ชื่อชีล่าวอนไว้ ทำงานเป็นนักสังคมสงเคราะห์ แต่หลังจากนั้นก็ปลดเกษียณเพราะตั้งใจที่จะออกมาเลี้ยงดูเฮเธอร์อย่างเต็มตัว ทุกคนในครอบครัวรักและดูแลเฮเธอร์ราวกับเป็นเจ้าหญิง
Of course, they doted on her. She was a precious little baby girl and my sister's first, only child. She felt so blessed and lucky, and it was a really wonderful family.
Heather's dad, Jim, was just, Heather was his princess, and
His little baby girl, yeah, she.
he just loved her. I mean, they both
แต่จุดเปลี่ยนของเรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี 2001 ขณะนั้นเฮเธอร์อายุ 6 ขวบ ระหว่างที่ครอบครัวกำลังพักผ่อนอยู่บนเรือสำราญ พ่อของเธอเกิดอุบัติเหตุ ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้าอย่างรุนแรง ส่งผลให้เป็นอัมพาตบางส่วน หลังจากนั้นสภาพร่างกายพ่อของเธอก็แย่ลงอย่างต่อเนื่อง แต่สิ่งที่เลวร้ายกว่านั้น เมื่อแพทย์ตรวจพบว่าพ่อของเธอเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะสุดท้ายทำให้อีก1 เดือนถัดมาพ่อของเธอก็เสียชีวิตลง เฮเธอร์จึงต้องใช้ชีวิตอยู่กับแม่แค่2 คน ถ้ามองจากภายนอก ทุกคนจะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าครอบครัวนี้ดูมีความสุขที่สุด เพราะมีเงิน มีรถ มีบ้านราวกับคฤหาสน์ที่อยู่ในย่านคนรวย แต่มันไม่ใช่อย่างที่ใครหลายคนคิด หลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิต ความสัมพันธ์ระหว่างเฮเธอร์กับแม่ก็แย่ลงอย่างรวดเร็วเฮเธอร์ไม่เคยได้รับการดูแลเอาใจใส่ ต่างคนต่างใช้ชีวิต จนในที่สุดเฮเธอร์ก็ใจแตก เฮเธอร์เริ่มโดดเรียนไปอยู่กับกลุ่มคนเสพยา เข้าไปยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมายหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดหรือว่าแอลกอฮอล์ ชอบใช้ความรุนแรง และไปขโมยเงินของคนอื่นจนถูกตำรวจจับ ทำให้เฮเธอร์กับแม่มีปากเสียงกัน เฮเธอร์จึงใช้ไม้ตีไปที่แขนของแม่จนกระดูกแตกแต่แม่ก็ไม่ได้แจ้งความ
And she wouldn't press charges. I mean, it's a really hard thing to To do when it's your own child. And I would talk to her about, you've got to start treating your mom with respect. You've got to start going to school. You can't. Sheila and I had many, many talks, and I said, there's a reason the term troubled teen is out there.
ชีล่าจึงส่งเฮเธอร์ไปอยู่ที่โรงเรียนดัดนิสัย แต่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้น จนเฮเธอร์อายุ 18 ก็เริ่มออกเดทกับทอมมี่ ทำงานเป็นเด็กส่งยา ทอมมี่เคยติดคุกคดียาเสพติดมาแล้ว2 ครั้งและเพิ่งพ้นโทษออกมา ชีล่าไม่พอใจอย่างมากที่เฮเธอร์คุยอยู่กับทอมมี่ แต่เรื่องราวมันแย่กว่านั้นเพราะเฮเธอร์กำลังตั้งท้อง ชีล่าจึงบังคับให้เฮเธอร์เอาเด็กในท้องออก และนี่คือฟางเส้นสุดท้าย มีข้อความที่ทอมมี่ส่งหาเพื่อนคนหนึ่งโดยบอกว่านางนั่นบ้าไปแล้ว เธอบอกให้ฉันทำอะไรบางอย่างที่บ้ามาก เธอบอกให้ฉันช่วยหาใครก็ได้มาฆ่าแม่ของเธอในราคา 50,000 ดอลลาร์ แต่ทอมมี่ได้ปฏิเสธกลับไป เฮเธอร์จึงตัดสินใจลงมือด้วยตัวเอง ตอนแรกเฮเธอร์วางแผนจะทำให้ชีล่าจมน้ำตาย เพราะคิดว่ามันดูเป็นอุบัติเหตุได้ง่ายที่สุด เดือนสิงหาคมปี 2014 ชีล่ากับเฮเธอร์เดินทางไปประเทศอินโดนีเซียด้วยตั๋วเครื่องบินที่มีราคาสูงถึง 15,000 ดอลลาร์ แต่นั่นไม่ใช่ปัญหา เพราะชีล่าอยากจะไปซ่อมแซมความสัมพันธ์กับเฮเธอร์ที่แย่มาตลอดในช่วง 8 ปีที่ผ่านมา ทันทีที่มาถึง ชีล่าต้องตกใจเมื่อรู้ว่าทอมมี่มาที่ประเทศอินโดนีเซียด้วย ชีล่าโกรธมากจึงเดินหนีเข้าห้องพัก จากตอนแรกจะทำให้จมน้ำตายแต่ก็เปลี่ยนแผนอีกครั้ง เพราะเฮเธอร์บอกว่าอยากจะส่งชีล่าลงนรกไปด้วยมือของตัวเอง เฮเธอร์จึงเริ่มแผนการ เฮเธอร์เดินเข้าไปหาชีล่าในห้องพักพร้อมกับกล่าวคำขอโทษ และยื่นน้ำผสมยาสลบให้ชีล่ากิน พอยาเริ่มออกฤทธิ์ ทอมมี่ใช้ถ้วยตีไปที่หัวของชีล่าหลายครั้ง จากนั้นใช้เลื่อยหั่นร่างของชีล่ายัดใส่กระเป๋าเดินทางและลงไปเรียกแท็กซี่ ระหว่างที่ยกกระเป๋าขึ้นท้ายรถ คนขับสังเกตเห็นว่ามีเลือดไหลออกมาจากกระเป๋าเป็นจำนวนมาก ด้วยความตกใจเฮเธอร์กับทอมมี่จึงวิ่งหนีหายไป อีก1 ชั่วโมงต่อมา ตำรวจยืนยันว่าศพที่อยู่ในกระเป๋าคือชีล่าวอนไว้ และผู้ก่อเหตุคือลูกสาวกับแฟนหนุ่ม ตำรวจได้รับข้อมูลทั้งหมดจากแผนกต้อนรับของโรงแรมจนสามารถจับกุมได้ในที่สุด แต่แทนที่จะเสียใจ เฮเธอร์กลับหัวเราะที่นักข่าวมารุมถ่ายรูป
I don't mind them. The one I don't like is the blonde one. Her. I can't stand her. She's rude.
และด้วยหลักฐานที่มีมากมายเฮเธอร์กับทอมมี่จึงไม่สามารถปฏิเสธได้ โทษจำคุกในคดีฆาตกรรมของประเทศอินโดนีเซียน้อยกว่าสหรัฐอย่างมาก ทอมมี่ถูกตัดสินจำคุกเพียง 18 ปี ส่วนเฮเธอร์ถูกตัดสินจำคุกเพียง 10 ปี หลังจากฟังแล้วคุณคิดว่าสาเหตุทั้งหมด มันเพียงพอที่จะทำให้ลูกฆ่าแม่ได้หรือไม่ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ